ทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีกับช่องมันทีวีครับเดี๋ยวนี้เราจะมาสอนสับปืนกระโดดยิงนะครับทุกคน ก็แบบยิงปืนธรรมดาไม่เท่นะแบบต้องสับปืนยิงอ่ะ อย่างแรกเอาลูกซองยาวนะครับ2กระบอกนะครับ สับปืนให้ชินนะครับทุกคน สับสับสับเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เพื่อจะใช้ในเวลาแบบกดปุ่มยิงซ้ายอ่ะในการสับปืนอ่ะมันจะได้สับเอา2ปืนเนี้ยมาสับสับกันนะครับก็วิ่งนะครับวิ่ง วิ่งวิ่งเรื่อยๆนะครับแล้วก็สับสับสับปืนนะครับเพื่อความชินนะครับทุกคน นะครับวิ่งมาเลยครับแล้วก็ยิงครับสับปืนยิงแล้วก็ค่อยสับครับยิงสับครับยิงยิงแล้วก็สับยิงแล้วสับเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับได้ครับเพื่อความพลิ้วและยิงรวดเร็วนะครับทุกคน ความแม่นด้วยครับ สับปืนยิงนะครับดูนะทุกคนนี่1หัวนี่2หัวนี่ หัว ถ้าภาพใช้กับสถานการณ์จริงได้นะครับที่3หัวยังไงแบบติดหัวแบบทุกคน เอาเป้าไว้บนหัวก็ได้แล้วก็แบบลากขึ้นลากลงอ่ะเหมือนเดิมอ่ะสูตรยิงหัวปกติเลย แต่สับปืนเนี่ยเพิ่มเทคนิคไปคือแบบกดปุ่มยิง ปุ่มกดปุ่มสับปืนนะครับทุกคนโดดอย่างแรกครับคือฝึกกระโดดนะครับทุกคน กระโดดนะครับกระโดดแล้วก็สับปืนแล้วก็สับปืนกระโดด กระโดดยิงสับปืนกระโดดยิงสับปืน กระโดดยิงสับปืนกระโดดยิงสับปืนเรื่อยๆครับทุกคน เพื่อความจริงครับนี่กระโดดยิงสับปืน นะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยมาดูหน่อยครับทุกคน นะครับโดดยิงครับ กระโดดยิงสับปืนเรื่อยๆครับให้ความเป็นความชินมือนะครับทุกคนการฝึกพวกนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับทุกคนในการฝึกให้ชำนาญนะครับถ้าทำวันแรกก็อาจจะ โดดแบบนี้อยู่นะครับทุกคน แต่เดี๋ยวก็เป็นเองครับเดี๋ยวก็ได้เองสับปืนธรรมดาก็ได้เหมือนกันครับแต่ คลิปนี้เราจะสอนทั้งคู่นะครับก็คือสับปืนยิงกับกระโดดนะครับนี่กระโดดนะครับกระโดดปกตินะครับ คลิปนี้เป็นไงบ้างครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับไปดูไฮไลท์กันเลยครับทุกคนก็ชิวๆนะไฮไลท์อ่ะแบบฝากไปติดตามแบบ TikTok ด้วยนะแบบ อย่าลืมนะทุกคนเพราะว่าใน TikTok แบบเริ่มมีคนติดตามแล้วแหละเยอะแล้วแหละ